กระทรวงแรงงานภายใต้การนำของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบนโยบาย และมีข้อสั่งการให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินงานในประเด็นสำคัญ เพื่อพัฒนายกระดับทักษะฝีมือแรงงาน ให้เป็นแรงงานคุณภาพ พัฒนาผู้ประกอบกิจการให้มีความได้เปรียบในการแข่งขัน สร้างงานสร้างอาชีพ ให้ประชาชนเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาล กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยนายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 2 ด้านหลักสำคัญ ให้สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศดำเนินการดังนี้ 1. การพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับความปกติวิถีใหม่ New Normal 2. การขับเคลื่อนการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ในปีงบประมาณ 2564 มีเป้าหมายดำเนินงานจำนวน 4,129,910 คน โดยไตรมาสที่ 2 มีผลการดำเนินงานในภาพรวมโดยสรุปดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับความปกติวิถีใหม่ New Normal ฝึก Upskill Training ให้กับแรงงานที่มีทักษะฝีมือ รองรับอุตสาหกรรม 4.0 จำนวน 2 โครงการ ผลการดำเนินงาน 19,019 คน ฝึก Reskill Training ให้กับกลุ่มแรงงานในระบบ และแรงงานอิสระเพื่อการทำงานในรูปแบบที่หลากหลายจำนวน 8 โครงการ ผลการดำเนินงาน 24,371 คน ฝึก New Skill Training ให้กับกลุ่มแรงงานใหม่ ผู้จบการศึกษาใหม่ หรือนักศึกษาปีสุดท้าย เพื่อรองรับการทำงานตรงกับเทคโนโลยี และอาชีพตามแบบชีวิตวิถีใหม่ ผลการดำเนินงาน 2,255 คน ฝึกกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่มเปราะบาง นักเรียนครอบครัวยากจน และผู้สูงอายุจำนวน 2 โครงการ ผลการดำเนินงาน 12,557 คน ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานใน 7 กลุ่มสาขาอาชีพ ผลการดำเนินงาน 23,729 คน รับรองความรู้ความสามารถในสาขาที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ในสาขาช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ช่างเชื่อมทิก และช่างเชื่อมแม็ก ผลการดำเนินงาน 8,248 คน 2. ด้านการขับเคลื่อนการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ผ่านกลไกหลักคือ ส่งเสริมสถานประกอบกิจการจำนวน 19,191 แห่งทั่วประเทศ พัฒนาฝีมือแรงงานให้แก่ลูกจ้างตนเองกว่า 1,600,000 คน รับรองค่าใช้จ่ายให้สถานประกอบกิจการ ได้รับสิทธิด้านภาษีตามกฎหมายจำนวน 491 ล้านบาท อนุมัติให้สถานประกอบกิจการ กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อพัฒนาลูกจ้างตนเอง โดยปลอดดอกเบี้ย 0% จำนวน 21 บริษัท กว่า 12 ล้านบาท ขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ กพรปช เพื่อวางกรอบทิศทางการดำเนินงานให้ระดับจังหวัด โดยมีกิจกรรมภายใต้กพรปช ทั้งหมด 4 ด้านหลักคือ 1. ด้านอุตสาหกรรม S-Curve 2. ด้านคนพิการ 3. ด้านสวัสดิการแห่งรัฐ 4. ด้านกพรปจ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ในการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ด้านการเกษตร ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านเทคโนโลยีการเชื่อม และภารกิจด้านอื่น ๆ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงขับเคลื่อนภารกิจในประเด็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง จัดตั้งสถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล พร้อมปรับรูปแบบการทำงานแบบวิถีใหม่ บริการฝึกอบรมแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน DSD และรวมช่าง ทุกภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงแรงงาน เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาศักยภาพคนทำงานทุกระดับ ให้ผลิตภาพแรงงานสูง สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และก้าวทันเทคโนโลยี 4.0